สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับ ช่างทอยนะครับอะไหล่ซิ่งนะครับ ช่างทอยอะไหล่ซิ่งนะครับ YouTube นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ วันนี้นะครับ ช่างทอยอะไหล่ซิ่งนะครับ จะมี สินค้ามาแนะนำนะครับ อ่าเป็นปืนอัดลมนะครับ สี่ร้อย พี เอส ไอ นะครับ จะมีตัวชุดยิงนะครับ ชุดยิง แปด มิล ลูก ห้าทับสิบหก นะครับ ลูกเหล็ก อ่าเป็นตัว พร้อมเซตนะครับ พร้อมพานท้าย แปด มิลนะครับ ลำเหล็กสีดำนะครับ แปด มิล ห้าทับสิบหก เหมือนกันครับ แล้วก็จะมีนะครับ อ่าชุดยิงอ่าชุดเบอร์สองนะครับ เป็น ลูก ตะกัวนะครับ ตะกัวหัวเห็ด ห้าจุดห้า มิลนะครับ อ่า สอดไส้ทองเหลืองนะครับ สิบสอง เกลียว เดี๋ยวผมจะมาแนะนำทีละตัวเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขอเริ่มต้นด้วย ตัวชุดยิงนะครับ ชุดยิง แปด มิลนะครับ ลำสีดำสแตนเลส บรรจุลม สี่ร้อย พี เอส ไอ นะครับ ยิงได้ ยี่สิบ นัด จะมีน็อตใต้ถังนะครับ ชุดกระแทก รวมทั้งเซตนี้เลยนะครับ เติมลมได้ สี่ร้อย พี เอส ไอ ยิงได้ ยี่สิบ นัดนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงาม ถ้ารับซื้อไปเซตนี้นะครับ ช่างทอยขายอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทไม่แพงนะครับ เอาไปถึงใส่พานท้ายใช้ได้เลยนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ แนะนำไปเร็วๆเลยนะครับกลัวฝนตก มีตัวที่สองนะครับ เป็น ชุดพร้อมใช้นะครับ แปด มิล ลำเหล็ก ลำยาว หนึ่ง เมตรนะครับ ถังยาว ห้าสิบ เซน ยาวรวมตัวปืนประมาณ หนึ่งเมตรสี่สิบ เซนนะครับ ชุดนี้นะครับ จะได้ไปทั้งชุดเลยนะครับ เป็นพานท้ายกำคอแนบแก้มนะครับ หรือว่าจะเอาพานท้ายลูกซองเราก็มีให้นะครับ ลูกค้าโทรมาเลยครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ขั้นต้นที่ผมแนะนำไว้ให้ ชุดนี้นะครับเซตเซตนี้ ถ้าเป็นรับตัวเซตนี้ไปนะครับ ตัวพร้อมใช้ เราจะแถมลูกให้หนึ่งขวดนะครับ ลูกห้าทับสิบหกให้หนึ่งขวด เซตนี้ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ท้ายเป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่แท้นะครับ ไม้จริงไม้ประดู่ เติมลมได้ สี่ร้อย พี เอส ไอ ยิงได้ ยี่สิบ นัดนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะลองให้ดูนะครับอ่ะ ไปกันเร็วๆเลยนะครับ เป็นชุดที่สองนะครับ เป็นชุด กำคอแนบแก้มนะครับ เบอร์สอง ลำสแตนเลสนะครับ ถังสแตนเลสนะครับ ชุดนี้เป็นสแตนเลสทั้งชุดนะครับ อ่ะสอดไส้ด้วยทองเหลืองสิบสองเกลียวในนะครับ ผมสอดไส้เป็นทองเหลืองสิบสองเกลียวใน เซตนี้พร้อมใช้นะครับ เติมลมได้สี่ร้อย พี เอส ไอ เหมือนกัน ยิงได้ยี่สิบนัดนะครับ ไกของเรา เป็นไกอลูมิเนียมนะครับ ไกอลูมิเนียมกึ่ง ซี เอ็น ซี อย่างดีนะครับ ท้ายไม้ประดู่กำคอแนบแก้มนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ถ้าจะเป็นลูกค้าสนใจเป็นท้ายลูกซอง ก็โทรมาตามเบอร์โทรขั้นต้นเลยนะครับ หรือว่าตอนท้ายเดี๋ยวผมบอกเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะครับ เซตนี้นะครับ ราคา หกพัน บาท หกพัน เราจะแถมลูกไปให้หนึ่งร้อยนัดนะครับ หกพัน บาทเราจะแถมลูกไปให้หนึ่งร้อยนัดนะครับ เซตนี้เป็นสแตนเลสทั้งชุดนะครับ อ่ะ หกพัน บาท จะแถมลูกนะครับ ลูกไปให้หนึ่งกล่องนะครับ เซตนี้แล้วก็ ใบคู่มือนะครับ ช่างทอยจะมีใบคู่มือแถมไปให้ทุกรายการนะครับ ไม่ว่าจะชุดยิงแปดมิล อ่าแปดมิล ชุดพร้อมใช้ แล้วก็เบอร์สองชุดพร้อมใช้นะครับ จะมีใบคู่มือแถมไปให้นะครับ วิธีการเติมลม นะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นปืนสี่ร้อย พี เอส ไอ มันจะมีต้องมีตัวเติมลมนะครับ ตัวเติมลมเติมธรรมดาไม่เข้านะครับ ต้องใช้สูบแรงดันสูงนะครับ อัดเข้านะครับ สูบแรงดันสูงช่างทอยก็มีขายนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็บวกไปทีละเซตเลย ลูกค้าอยากได้ตัวไหน ตามราคาที่ช่างทอยบอกเลยนะครับ แล้วก็บวกไปนะครับ ต่อไปนะครับเป็นชุดกล้องครับ กล้องของ บี เอส เอ นะครับ ห้า อ่า กล้องของ บี เอส เอ นะครับ สี่คูณถึงสิบหกเท่าเลยนะครับ ตัวนี้อย่างดีนะครับ ช่างทอยขายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวคันนี้นะครับ ช่างทอยจะรีบหน่อยเพราะว่าฝนมัน ลินพำๆนะครับ เดี๋ยวช่างทอยจะทดสอบให้ดูนะครับ จะเป็นทดสอบอ่าไอตัวเบอร์สองนะครับ แล้วก็ตัวแปดมิล นะครับอ่ะผมลองทดสอบแปดมิลก่อนนะครับ แรงนะครับเป็นลมช่างทอย นะครับ กดลูกเลื่อนนะครับ ใส่แกนป้อนใส่ลูกเข้าไป ยัดแกนนะครับ ขึ้นไกล แล้วก็ยิงเลยนะครับ แรงนะครับ ยิงได้ยี่สิบนัดนะครับอ่ะเดี๋ยวช่างทอยจะเทสเป็นเบอร์สองนะครับ เป็นลูก ห้าจุดห้า มิลนะครับ หัวเห็ดนะครับ ห้าจุดห้า มิลหัวเห็ดนะครับ เหมือนเดิมครับ กระชากแกน ขึ้นลูกหลังนะครับ แล้วก็ยิงเลยนะครับ อ่า โอเค อ่าช่างทอยขอฝากช่อง YouTube นะครับ ขอฝากช่อง YouTube ของช่างทอยนะครับ ช่างทอยอะไหล่ซิ่งนะครับ อ่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ ช่างทอยก็ขอฝากติดตามนะครับ เพจช่างทอยอะไหล่ซิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ